ครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมช่อง TRITON CHANAL ในวันนี้เก็บ Garena FREE FIRE กันนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิวโหมดใหม่ที่มีชื่อว่าโหมดมีดบินแล้วก็ชุดอียิปต์โบราณ ที่ผมยังไม่ได้รีวิวนั่นเอง นี่ ก็จะมีแบบ ครบเซตเลย แบบ มีประมาณ6ชิ้นด้วยกัน หัวก็จะประมาณนี้แล้วก็หน้ากาก แล้วก็เสื้อ แล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้า ผมว่าเจ๋งใช้ได้ เจ้าชุดอียิปต์โบราณแต่ที่แน่ๆเขารีวิวหมดวิบิน วันนี้เนี่ยเราจะเล่น ตัวละครครบนะ แล้วก็แนะนำด้วย ขอโลกไว้ด้วย แนะนำแล้วเราผมตัดไปตรงที่เริ่มเกมเลยแล้วกัน อ้าวไม่ต้องตัดแล้วไม่ต้องตัดแล้วคุณผู้ชมผมไม่ต้องตัดละ เน็ตผมมันแรงนะครับผม โอ้ยมีเพื่อนมาใกล้ๆเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยเพื่อนมาใกล้แบบเนี่ยมันมีคนมาใกล้ เนี่ยมันมีคนมาใกล้เงี้ยเนี่ยผมก็เสียวพอผมแตะเขาก็ย่อๆ นี่เป็นท่า LFW เป็นท่าที่ได้จากเมื่อคนดูเราดูคลิปของเราเยอะๆนะครับผม เสียไป หนึ่งทีไอ มันไปอยู่บนหลังคา กดนี้เนี่ยเราเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมผมสามารถรีโหลดมีดบินได้นะ ตายไปซะ ใครมันยอวะ อ๋อข้างหลังผม ผมไม่ดีใจเลยที่ผมได้เกิดตรงนี้ เนี่ยผมสามารถ reload ได้ผมสามารถ reload ได้แล้วผมก็สามารถเก็บจากศพคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับผม เก็บได้ทั้งหมดแค่5 อันเห็นไหม เขาเหมือนเขาจะต่อยยังไงก็ไม่รู้นะพี่ มือพี่เร็วกว่านะใจหนู โอ้ตรงนั้นพี่อะคุณผู้ชม ตายไปซะ ผมต้องฆ่า20 คน นะครับผมเกมก็จะจบทันทีนะครับผมยิ่งเจอคนที่แบบยืนนิ่งๆเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เนี่ย ใครฟ้าโอ้โหจะปลาฉลามนะครับผม หลังเข้าอ่ะท่านผู้ชมหลังมันเข้า ดูที่เร็วกว่าเว้ย เมื่อผมเร็วกว่าเขา ดี โอ้มันบาเรียท่านผู้ชม เมื่อกี้มันยังบาเรียอยู่นะ อุ้ย โอ้ไอ้นั่น ท่านผู้ชมเห็นไอ้ตัวบนหลังคา เฮ้ยอย่ามันเข้าหลังผมท่านผู้ชมโอ้โห ดีเลย บุ้ม ว้าใจ นี่ครั้งแรกเลยนะที่ผมใช้เจ้ามีดบ้านเนี่ยแบบหัวแตกไปเลยอ่ะ จะชนะแล้วท่านผู้ชม easy มากสำหรับโมนี้หมดเวทเมนจบเร็วจังเลย อ้าวมันสอยผมร่วงแล้วไอ้ใครว่ามันสอยผมร่วงเลย ปักมีดไปก่อน โคตรกลัวเลย เกม Free Fire เหมือนเกมผีใช่ไหมอะไรที่ผมพูด มันไหวตรงนี้ไม่มีคน เป็นไงละ เนี่ยไม่ชมผมบูย่า นี่ มันก็จะมีอันดับ1อันดับ2อันดับ3แต่ผมได้ที่1ผมรู้สึกว่ามันจบเร็วเกินไปท่านผู้ชมว่าเหมือนผมว่า เนี่ยเดี๋ยวดูไว้ดูเนี่ยกี่นาทีเนี่ย เฮ้ย คลิป อ้าว เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ค่ะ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 ของไม่ต้องมาอย่าเพิ่งมา เนี่ยแค่ เนี่ยมันแค่5 นาทีเองนะผู้ชมมันน้อยเกินไป ฉันไม่ชอบความ คือแบบมันน้อยเกินไปไหมท่านผู้ชมว่ามันแบบ ง่ายอ่ะต้องอีกเจอนึงอ่ะมันไม่ทันใจวัยรุ่นเลยอ่ะ แล้วผมก็จะไม่ให้ดูชุดอียิปต์โบราณอีกทีนึงด้วย โอ้ยไม่ได้เดิมดูชุดอียิปต์โบราณเฮ้ยแบบโหมดมีดบิน มันเพิ่งผมเล่นตั้งนานมันเพิ่งขึ้นแบบนี้ให้นะเอาจริงสงสัยมันจะเป็นแบบใหม่แบบเนี้ยมันก็เลย ขึ้นให้นะ ตี้ ยาก็เพอก็ใช้ skill โคโนเด็ดขาดไม่งั้นมันจะ cooldown นานมากไอ้เจ้าโคโน ผมไม่รู้เหมือนกันทำไม GM ถึงงบโคโนเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมันก็น่าจะมีกันหมดแล้วอ่ะ แล้วท่านผู้ชมดูดิทำไมผมยืนเหมือนลอยๆเชี่ย อ๋อรู้แล้วมันอยู่ไหน เฮ้ย อ้าวลมเชื่อ อุ้ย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  เจนนี่ทำไมใครวะ เสียบเลยบาลีหายผมนี่เสียบ โหไม่โดนนะครับผม ใหม่มันเร็วจังวะ ตายเลยว่าเมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้ เนี่ย ตายไป เดี๋ยวหัวหน้าเราจะผมบางเขาโดนแต่เขา นี่โดนได้ไงนี่ผมโดนได้ไง โคตรงงเลย ตอนนี้จะบูย่าหรือเปล่าหรือที่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้คุณนี้มันอะไรเนี่ยโอ้คุงไงเนี่ย นั่นไงผมก็เลยจะพูดเลยว่า ถ้าผมยืนแบบนี้ผมต้องตายแน่นอนแต่ตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่โคตรจะโกงของโหมดนี้ น่าดิ นี่ไงตายไปเบรน โอ้ชิแม่บาย อันนี้ ผม ท่านผู้ชมอะผมต้องเกิดไปหาเจ้ามนุษย์นั้นให้ได้ มาดิ เฮ้ย ทำไมผมไม่เปิดคอโน่วะเมื่อกี้ ใช่ ผมคิดไม่ออก โอ้ย ผมว่ารอบนี้ผมจะได้ที่สองว่ะ ยุบ อ้า โอ้ย โอ้ชิต โคโน่ล่ะ โคโน่ล่ะโคโน่ล่ะงงจะพูดกับโคโน่เหรอหมดเนี่ย ไม่โดดไม่ตายไม่ตาย เพื่อนเหรอ โอ้ยอุตส่าห์ได้สุดแบบพอดีเลย โดนเสียบตูดไปจ้าแม่สาวน้อย ไม่ใช่ผมนะเป็นของเขานั่นแหละที่โดนเสียบตูดนะแม่สาวน้อย ท่านผู้ชมเห็น ถ้าผู้ชมเห็นตัวอะไรมา ชุดม่วงม่วง อ้าว แม่งตายแล้ว โกงมากตรงนี้บอกเลย ท่านผู้ชม มันจะฆ่าผมแต่ผมรู้ตัว ตายไกลมาก ตายไกลมากผู้ชม ผมต้องเอามีดบิน ไปเสียบแทงให้มันถึงที่สุดเอ้ยเอ้ยเอ้ยวาบวาบวาบ โปหรือเปล่านี้ อย่าบอกว่าจะเจอโปอีกโอ้โหกลางแจ้งเฮ้มือพี่โอ้ย โอ้ยเห็นตัวอะไรมันปีนมันตึกหรือเปล่าฮะท่านผู้ชมเห็นตัวอะไรมันปีนวะ ทีเนี้ยโคตรโกงตรงเนี้ยโคตรโกง กลัวคนแหวะ เออเขาไม่โกงมาเสียแล้ว เขายังไม่ตาย อ้าวบูย่ารอบที่สอง ที่หนึ่งอีกแล้วท่านผู้ชม easy มากอะเล่นง่ายมากกว่านี้ท่านผู้ชม ผมว่ามันเหมาะสำหรับปั๊มไอ้เจ้ากันมันโหมดนี้เหมาะสำหรับการ LINK ตัวละครมากเพราะว่าโหมดนี้มันโคตรง่ายเลยท่านผู้ชม ทำไมเจอไปเจอมาไม่ คือแบบมันมีแต่บอทอะ แต่เราก็ไม่ควรจะดูถูกเขาเกินไปนะสำหรับแบบ แล้วก็ไอ้กิจกรรมแรงเพจอันนี้เนี่ย มันเล่นไงฮะผมเล่นไม่เป็นเว้ย เนี่ยกดอะไรก็ไม่ได้มากเนี่ย มันกดอะไรได้อ่ะมันกดเนี่ยแล้วเนี่ยอะไร ทำเรมเพจอาร์เนี่ยแล้วเนี่ยอะไรแล้วเนี่ยอะไรทำอะไรได้ทำอะไรได้ แล้วเนี่ยอะไรให้ดูเพื่อ อ่ะเนี่ยมันก็กดได้แค่ไม่กี่อย่างนะคุณผู้ชม แล้วประเด็นนะ เพื่อนผมอ่ะ มันได้อะไรรู้ไหม มันได้บอร์ดที่โคตรเท่เลยเนี่ย
Don't underestimate me.
ว่ามันมีบอร์ดที่แบบโคตรเท่เลยผมอยากได้แต่ไม่รู้ เอาไว้จากไหนวะ ก็เนี่ยแหละ เนี่ยชุดผมเนี่ยไอ้ดูชุด
Don't underestimate me.
ก็เป็นชุดที่ไม่ได้มี เอฟเฟกต์อะไรเลยนี้
I'll leave you in the dust.
ขอเป็นชุดเหมือนเดิมแล้วกันที่ผมแต่งอยู่แล้ว ปับ ปับไป ไม่ เนี่ยแล้วเนี่ย ทำอะไรได้ทำอะไรได้ อ่ะโทเค็นแรมเพจได้รับ จากการสำรวจพื้นที่ทั้งหมด ของ ปราการแรมเพจและใช้สำหรับกด ของปลดล็อกของรางวัลอ่ะ
Don't underestimate me.
แล้ว ตรงไหนครับตรงไหนครับตรงไหนครับคุณโทเค็นบอกได้ไหม ได้ ครับมันติดปัญหาตรงนี้แหละเพราะว่าผมเล่นกิจกรรมเวนนี่เมื่อคืน
Don't under.
เห็นไหม เดี๋ยวผมก็ลิงก์ ตัวละครมาโลมาไม่รู้ผมจะลิงก์ทำไมนะแต่ผมก็อยากลิงก์เฉยๆอ่ะต่อไปผมก็จะลิงก์อีตัวอายาตุอ่ะตัวปลุกพลัง แต่ตอนนี้ท่านผู้
I'm going for gold.
ชมดูของโมโก้ดิครับ
Connection
เลเวลผม5แล้วอ่ะแต่ผมไม่ค่อยปลุกพลังน้องเขาเลยโมโก้บอกว่ากูเกลียด
Can I try?
ใช่ ใช่แต่ก็สำหรับที่นี่ก็ต้องมีเพียงนี้ก่อน แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตาม
We all deserve the truth.
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิป หน้านะครับเดี๋ยว